เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Changes Life รายการที่สร้างสรรค์โดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ จังหวัดเชียงใหม่ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา ผู้ดำเนินรายการค่ะ ไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปค้นหาความหวังในชีวิต แต่จะนำท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง เพื่อความหวังนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาในชีวิตของเราทุกคนค่ะ รายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Changes Life เป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังได้มีโอกาสคิด ทบทวน และมีความหวังใหม่ๆในชีวิตของตนเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และมีโอกาสที่ชีวิตด้านใดด้านหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ และก็เป็นพรแก่ตัวเอง และเป็นพรแก่ผู้อื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อมีชีวิตก็ต้องมีความหวังค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นนะคะ และความหวังจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ฟังประเด็นเรื่องราวที่นำมาแบ่งปันอยู่ในหัวข้อ ความหวังสู่อนาคตที่ดีขึ้นค่ะ กับคำถามที่ว่า ความหวังเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นจริงหรือ มาฟังกันค่ะ ความหวังเป็นแนวคิดที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่อดีตนะคะ และก็มีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรา หากพูดถึงความหวัง หลายคนอาจเริ่มคิดถึงอนาคตที่สดใส หรือสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตามนะคะ คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือ ความหวังสามารถเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นจริงหรือ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ติดตามรับฟังนะคะ พร้อมกับถ้อยคำแห่งการหนุนใจจากบุคคลแห่งความหวังของเราในวันนี้ Person of Hope ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทักทายคุณผู้ฟังกันด้วยเสียงเพลงค่ะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก จืดจืด
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
คุณผู้ฟังคะ ความหวังสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นจริงค่ะ เพราะเมื่อเรามีความหวัง เราจะมีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และส่งผลต่อสุขภาพจิตและการพัฒนาตนเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความหวังต้องพ่วงมาพร้อมกับการกระทำและความพยายามค่ะ เราต้องไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรค และต้องสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่น เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้นร่วมกันด้วยนะคะ ดังนั้นการที่เรามีความหวังจึงสามารถนำพาเราไปสู่อนาคตที่ดีกว่า และทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้นค่ะ ความหวังเป็นแรงขับเคลื่อนของชีวิตค่ะคุณผู้ฟัง การมีความหวังทำให้เรามีจุดมุ่งหมายในการดำเนินชีวิต และส่งผลให้เรามีแรงขับเคลื่อนในทุกๆวัน ความหวังช่วยให้เรามองเห็นว่าเรามีทางออกค่ะ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การมีความหวังสามารถทำให้เรามีความมุ่งมั่น และความพยายามในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ความหวังสามารถเป็นกำลังใจในการที่เราจะพัฒนาตัวเองนะคะ เมื่อเรามีความหวังในสิ่งที่เราต้องการ เราก็มักจะค้นหาความรู้และทักษะใหม่ๆใช่ไหมคะ ที่จะช่วยให้เราบรรลุถึงเป้าหมายของเรา และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟัง ความหวังยังช่วยให้เราไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ แต่ประเด็นที่สำคัญนะคะคุณผู้ฟัง ความหวังที่เป็นจริงกับความหวังที่เป็นเพียงความฝัน เราต้องระวังว่าความหวังต้องมาพร้อมกับการกระทำ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะนั่งรอให้ชีวิตดีขึ้นโดยไม่พยายามนะคะ สิ่งสำคัญก็คือการตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมและทำงานหนักเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายนั้นค่ะ การมีความหวังโดยไร้การกระทำหรือไม่ทำอะไรนะคะ อาจจะนำไปสู่ความผิดหวังได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความหวังไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวค่ะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับชุมชนและสังคมเช่นกันนะคะ เมื่อคนในชุมชนมีความหวังร่วมกัน พวกเขาก็มักจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับที่กว้างขึ้นค่ะ เช่น การพัฒนาชุมชนและสังคมในทางบวก คือในทางที่ดีค่ะ คุณผู้ฟังได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็คงจะเห็นด้วยกับข้อคิดที่นำมาแบ่งปันนะคะว่า ความหวังสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นจริงค่ะ นั่นหมายถึงความหวังนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นของเราทุกคนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ช่วงนี้ขอนำคุณผู้ฟังไปฟังความคิดความเชื่อของคนคนหนึ่งค่ะ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้น ว่าเธอฝากความหวังไว้กับอะไรหรือไว้กับใคร ทีมงานได้ไปพูดคุยกับคุณชนิสรา นันทิมา ซึ่งเป็นพนักงานแผนกบัญชีนะคะ เธอไม่ได้ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความหวังค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความหวัง
น่าจะเป็นครอบครัวค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็มีลูก พอเวลาเราทำงานเหนื่อยๆค่ะ เรากลับไปกลับไปที่บ้านค่ะ ก็จะหายเหนื่อย เราไปเจอความรัก เจอความอบอุ่นที่บ้านค่ะ ทำให้เราหายเหนื่อยได้
อยากจะรู้ ใจทำไมรักเธอ ได้แต่เพ้อ ไปด้วยใจเรียกหา แรกที่พบเพียงสบตา ก็หลงรักเหมือนดังว่าจะขาดใจ ตราบวันนี้ ใจก็ยังละเมอ หวาดกลัวเธอ ใจจะร้างรา ภาพเธอยิ้มยังติดตา อยากจะได้เพียงเธอมาเป็นดวงใจ ยังใฝ่ฝัน ถึงวันที่สุขสันต์และสุดสดใส ยิ้มละไม ขวัญใจให้สุขอุรา สุขหนักหนา แม้ว่า เราสองจะอยู่แห่งไหน สุขเกินใครเมื่อได้อยู่ใกล้เธอ ยังใฝ่ฝัน ถึงวันที่เราสองคน สุขเหลือล้น จนใครๆอิจฉา ด้วยได้รักเจ้างามตา ด้วยความรักชุบชีวา เราสองคน ยังใฝ่ฝัน ถึงวันที่สุขสันต์และสุดสดใส ยิ้มละไม ขวัญใจให้สุขอุรา สุขหนักหนา แม้ว่า เราสองจะอยู่แห่งไหน สุขเกิ นใครเมื่อได้อยู่ใกล้เธอ ตราบวันนี้ ใจก็ยังละเมอ หวาดกลัวเธอ ใจจะร้างรา ภาพเธอยิ้มยังติดตา อยากจะได้เพียงเธอมาเป็นดวงใจ อยากจะได้เพียงเธอมาเป็นดวงใจ
คุณชนิสรานันทิมาฝากความหวังไว้กับครอบครัวค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากเธอมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่บนพื้นฐานของความรักและความห่วงใยให้กันและกันนะคะ แต่ก็มีผู้คนมากมายค่ะคุณผู้ฟังที่หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังก็ไม่มีใครที่จะฝากความหวังไว้ได้ ความหวังเป็นเสมือนเข็มทิศในชีวิตค่ะ หากเราไม่มีหวังเราอาจจะหลงทางในความมืดมนแต่เมื่อเรามีความหวังมันก็จะช่วยให้เรามองเห็นเส้นทางสว่างขึ้นและก็สร้างจุดมุ่งหมายในชีวิตได้จริงค่ะ คุณผู้ฟังคะ อนาคตคือสิ่งที่เราทุกคนมองหาค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนได้รับอนาคตที่ดีไปในทุกด้านของชีวิตนะคะ บางคนอาจจะเผชิญกับปัญหาหรือความไม่แน่นอนในอนาคตแต่ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะกำลังเผชิญกับอะไรความหวังสามารถช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานและดำเนินชีวิตนะคะ ความหวังจะเป็นพลังที่สามารถช่วยให้เรามีแรงผลักดันในการก้าวเดินต่อไปในอนาคตเช่นกันค่ะ บางคนกล่าวว่าความหวังไม่ใช่เรื่องของวาสนา ที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะโดยไม่คิดที่จะลงมือทำอะไรแต่ความหวังเป็นเรื่องของความพยายามและความตั้งใจค่ะในการทำสิ่งต่างๆไม่เพียงแค่ตัวเองแต่ยังเป็นความหวังที่ต้องการเห็นชุมชนสังคมและประเทศที่เราอยู่นั้นเจริญก้าวหน้าอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะมาถึงตอนนี้คุณชนิสรานันทิมาได้แบ่งปันให้เราฟังว่าเธอมีความหวังที่อยากจะเห็นสังคมประเทศไทยเรามีการพัฒนาที่ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆค่ะไปฟังกันค่ะ
ในส่วนของการศึกษาก็มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะมีการศึกษาที่แบบที่เท่าเทียมกันเนาะอยากให้รัฐบาลมาช่วยเหลือ ตรงนี้ด้วยได้ก็จะดีค่ะ ถ้าเด็กๆทุกคนนะมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันนะคะก็จะสามารถแบบนำนำในในส่วนของการเรียนรู้ในการศึกษาเนี่ยไปต่อยอดในการทำงานต่อไปได้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เมื่อพูดถึงปัญหาที่คุณชนิสราเผชิญอยู่นั้น เธอก็ตอบว่าเธอกังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพที่มีฝุ่นควันมากมายในเมืองที่เธออยู่ค่ะ และก็ปัญหาด้านการจราจรการเดินทางซึ่งรถติดมากค่ะ ส่วนเรื่องความหวังในอนาคตนั้น เธอต้องการเห็นลูกๆได้ร่ำเรียนมีการศึกษาสูงๆ และก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขก็พอแล้วค่ะ ไปฟังกันค่ะ
อาจจะเป็นแบบ ฝุ่นควัน หมอกควันอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราแบบ หายใจเอาอากาศที่ไม่ดีเข้าไปในร่างกายเนาะอาจจะมี ป่วยบ้างค่ะแล้วก็ รถรถติด เวลาเวลาเราเดินทางมาทำงานนะคะก็ แบบรถรถติดมากเลย ต้องต้องเผื่อเวลาเดินทางเยอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป้าหมายจะอยู่ที่ลูกค่ะก็อยากให้ลูกมี มีการศึกษา ได้สูงที่สุด ให้ให้เขาได้เรียนได้เรียนที่ดีๆที่สุดค่ะแล้วก็ เอ่อ ให้ครอบครัวแบบ มีความสุขเงี้ยค่ะ
ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป
เรามาถึงช่วงเวลาของบุคคลแห่งความหวังกันแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะเติมเต็มความหวังให้กับคุณผู้ฟังด้วยข้อคิดคำหนุนใจ จากคริสตชนผู้ที่เชื่อและดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ค่ะ วันนี้นะคะให้เราไปพบกับอาจารย์วัจนะผู้ชัย ซึ่งท่านเป็นศิษยาภิบาลฝ่ายบุกเบิกและติดตามผล และก็เป็นศิษยาภิบาลอนุชนคริสตจักรจีนเชียงใหม่ค่ะ ไปพบกันนะคะในช่วงบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งความหวัง
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
อยากจะมาให้ความหวังและกำลังใจกับเราทุกๆคนที่อยู่ในสภาวะที่เผชิญกับความเศร้าหรือความทุกข์ใจอยู่ พี่น้องครับในความเศร้าหรือความทุกข์ใจเนี่ยเราทุกคนล้วนแต่เคยเผชิญกับความรู้สึกเหล่านี้ด้วยกันทั้งนั้น แต่เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนี้ได้ โดยการที่ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นมีความหวังนะครับ แท้ที่จริงแล้วความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราครับ ทุกๆคนที่เกิดมาล้วนเผชิญกับความทุกข์ทั้งนั้น ความทุกข์ไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตของเราล้มเหลว แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตก้าวหน้าพัฒนาต่อไป เมื่อใดก็ตามที่เราเจอความทุกข์อยากจะให้เราเป็นคนที่ค้นหาแหล่งที่จะสนับสนุนตัวเราไม่ว่าจะสนับสนุนด้านจิตใจสนับสนุนเราในการให้คำปรึกษาหรือมีทางออกที่สร้างสรรค์ให้กับเราในการใช้ชีวิตต่อไปรวมไปถึงชีวิตของเราควรที่จะมีสังคมหรือมีเพื่อนที่ปลอดภัยที่จะเป็น safe zone ให้กับเราที่เราจะสามารถพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความทุกข์ใจที่เรามีเพื่อที่เราจะได้ไม่เก็บไว้คนเดียวและเป็นการที่ช่วยทำให้เรารู้สึกแบ่งเบาความทุกข์ในใจของเราเมื่อใดก็ตามที่เรามีความท้อใจความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์ใจ เรามักจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้ว ใครมาเสนออะไรก็ไม่เอาสักอย่างเพราะว่าใจไม่พร้อมเมื่อใดก็ตามครับที่เราอยู่ในสภาวะอย่างนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทำสิ่งใดจงหยุดและพักให้หายเหนื่อยนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราหยุดพักให้หายเหนื่อยแล้วแล้วค่อยมาคิดต่อว่าจะทำยังไงต่อเพื่อที่เราจะอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะรับมือและเผชิญหน้าต่อไป ในการตั้งเป้าหมายของชีวิตของเราเป็นไปได้หลายอย่างเลยครับเมื่อชีวิตของเราที่มีเป้าหมายจะช่วยทำให้เรามีแรงผลักดันที่อยากจะใช้ชีวิตต่อในวันนี้อยากจะบอกกับเราทุกคนว่าความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ในวันนี้ไม่ได้เป็นจุดจบของชีวิตครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นโอกาสที่เราทั้งหลายจะได้เรียนรู้และได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตของเราแต่ละคนอย่างแน่นอนนะครับชีวิตของเรานั้นมีความหวังครับและความหวังนี้จะช่วยสามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะความซึมเศร้าในชีวิตของเราได้เหตุผลที่เราสามารถเผชิญความเศร้าหรือความทุกข์ใจได้นั้น เราไม่ได้เผชิญเพียงลำพังแต่เรามีพระเจ้าที่ทรงเข้าใจและก็รับฟังคำอธิษฐานของเราพระองค์ได้บอกกับเราในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดว่า บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราและเราจะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขในวันนี้พระเจ้ากำลังเชิญชวนให้เราที่จะนำภาระความทุกข์ใจความกังวลของเราที่มีนั้นเลิกที่จะแบกไว้ด้วยตัวเองครับแต่มาหาพระเจ้าฝากไว้กับพระองค์ให้พระองค์ช่วยจัดการความทุกข์หรือความซึมเศร้านั้นเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของเราทุกๆคน และเราสามารถที่จะเผชิญความทุกข์หรือความเศร้าในชีวิตของเราได้ไม่ใช่เพราะตัวเราเพียงลำพังแต่พระเจ้าพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราและพระเจ้าพร้อมเข้าใจเราทุกอย่างครับขอเชิญชวนนะครับที่จะลองเปิดใจลองอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราอย่างแท้จริงและพี่น้องจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันนะครับและพระเจ้าก็เป็นความหวังของพี่น้องทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณข้อคิดดีๆและคำหนุนใจจากอาจารย์วัจนะผู้ชัยอีกครั้งนะคะหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์มากมายและนำไปคิดทบทวนปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อมีชีวิตก็ต้องมีความหวัง อย่าให้ใครหรือเหตุการณ์ใดๆมาทำลายความหวังและความสุขของคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life ในหัวข้อความหวังสู่อนาคตที่ดีขึ้นกันแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรายการมากระทั่งจะจบค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ซึ่งนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ โดยติดต่อมาที่ทีมงานเสียงสันติค่ะ ซึ่งทางทีมงานก็มีหนังสือเล่มเล็กๆที่มากด้วยคุณค่าและความหมาย ส่งไปให้ทุกท่านเลยค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพียงคุณผู้ฟังติดต่อมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  ค่ะ หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ โดยโทรเข้ามาที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ สะดวกส่งทางอีเมลก็ได้ที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะ อีกครั้งค่ะ ส่งทางอีเมลที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ท้ายนี้นะคะ คุณผู้ฟัง ขอปิดรายการด้วยถ้อยคำแห่งความหวังค่ะ การมีความหวังเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินชีวิต เพราะมันทำให้เราสามารถมองโลกในแง่ดี และทำงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น ไม่ว่าในสภาวะแวดล้อมใดก็ตาม การมีความหวังจะเป็นแรงผลักดันให้เราไม่หยุดนิ่ง และสามารถพัฒนาไปในทางที่ต้องการได้ในที่สุด ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้าดูเราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็น